ทีนี้เมื่อเอามารวมกัน 3 คน 3 มุมมอง 1. คุณณัฐพงษ์สร้างความโปร่งใสด้วยเทคโนโลยี หรือ Transparency 2. คุณสิริกัญญาสร้างวินัยการเงินการคลัง หรือ Discipline 3. คุณวีรยุทธ์สร้างวิสัยทัศน์และทิศทางประเทศ หรือ Vision ลุงวิเคราะห์ว่านี่คือการประกาศสงครามกับระบบอุปถัมภ์แบบเดิมๆ อย่างเต็มรูปแบบ พรรคประชาชนกำลังบอกว่า นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง แต่ต้องมีทีมที่เป็นตัวจริงในแต่ละด้าน จุดแข็งคือความชัดเจน ความสดใหม่ และความรู้จริง แต่จุดอ่อนหรือความท้าทายที่น่าห่วงก็มีไม่น้อยครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับ การจะเข้าไปเปลี่ยนระบบราชการที่ฝังรากลึกมาเป็นร้อยปี การจะไปรื้องบประมาณที่ใครๆก็หวงแหน หรือแม้แต่การเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรม มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะเกิดแรงต้านมหาศาลทั้งจากข้าราชการสายเก่า